โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคัน นี่สำหรับวันนี้นะเป็นน่าจะเป็นคลิปที่ สายป่าสายลุยสาย adventure น่าจะชอบนะครับ นี่มาแล้วตัวเป็นๆเลย ก็ถือว่าเป็นรถแนว adventure ตัวจริงนะครับที่ ใครที่เป็นสายนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวแล้วก็มองข้ามไม่ได้ รหัสของเจ้าตัวนี้คือเจ้า Kawasaki KLR 650 นะ ถือว่าเท่เลยทีเดียว โดยเฉพาะของสี โดยเฉพาะเรื่องของสีเขา สีนี่จริงๆในเล่มเป็นสีเขียวเหรอฮะเงาสีในเล่มเป็นสีเขียวนะ แต่ผมพยายามทำใจดูมานั่งดูประมาณ3ชั่วโมงนะ ยังไงมันก็สีครีมนะ แต่โอเคเขียวก็เขียวนะ แต่ถ้าไปดูบางเหลี่ยมมันอาจจะเขียวก็ได้เนาะนี่ครับ รอแบบนี้เลย กล่องข้างนี่เป็นกล่องข้างที่ติดมาจากศูนย์คาวาซากิ ให้มาเลยแบบนี้ครับ เท่ๆ เดี๋ยวเราเดินดูรอบคันก่อน นี่เลย เท่ๆแบบนี้ครับอ้าวเจ้า Kawasaki KLR 650 คันนี้นะครับ เลือกจัดวันนี้ถือว่าเป็นชุดออก ลุยชุดออกลุยนะตัวชุดออกลุยชุดนี้นะครับ มีอะไรบ้างเรามานั่งไล่เรียงกันนิดนึงนะสิ่งแรกเลยถือว่าเป็นสายป่าสายลุยต้องใช้นะครับ เพราะว่าไฟรถเนี่ยโดยเฉพาะ ไฟหน้าเนี่ยไม่เพียงพอแน่นอนนะครับ จัดไปให้ตามคำร้องนะครับ ชุดไฟเปีย นี่ครับ ตัวนี้เป็น รหัส LP 530เป็นตัวแสงเหลืองนะเพื่อนนะ ตัวแสงเหลืองเนี่ยเขาจะให้ตัว ฝาครอบนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งตัวฝาครอบนี้ก็ถือว่าเป็นฝาครอบมาจากเปียแท้ๆเลยนะมันหล่อที่ฝาครอบนั่นเอง โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใคร มันหล่อที่ฝาครอบแบบนี้ครับ ติดตั้งตำแหน่งด้านบนเหตุผลที่เราจะต้องติดตั้งตำแหน่งด้านบนเนื่องจากว่าเราก็พยายามหามุมหาเหลี่ยมแล้วเนาะนะครับ แต่เนื่องจากว่าเจ้า KLR คันนี้เนี่ย นะเวลาเขาเลี้ยวสุดเนี่ยบังโคลนเข้าไปด้วยเพื่อน พอบังโคลนไปด้วยเนี่ยมันเหลือมุมด้านล่างให้เราน้อยมาก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตำแหน่งนี้จึงเป็นตำแหน่งที่ถือว่าเหมาะสมที่สุด นะครับ เหมาะสมที่สุด จัดไปครับ ชุดไฟเปียชุดนี้เราทำการซ่อนแล้วก็ติดตั้งสวิตช์ให้แล้วดูมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ดูกลมกลืนกับตัวรถเขาเลยเดี๋ยวเราลองไฟลองแสงกันนิดนึงนะครับปึ๊บนี่ครับ เปิดสวิตช์ครับปั๊บนี่ ชุดไฟครับ เป็นแสงเหลืองไม่มีสเต็ปนะครับ กินไฟ9วัตต์นะ นะครับเอาง่ายๆคือไฟเปียเนี่ยเปิดถ้าเราลืมแล้วเปิดแช่ทิ้งก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลสำหรับ รถที่ขับขี่สวนมานะครับเนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ย กินไฟน้อยอยู่แล้วก็ไม่แยงตา นะครับอันนี้คือบริเวณที่เราซ่อนจุดสวิตช์ไว้นะครับอีกตำแหน่งหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้แล้วก็ดูออกทำแล้วติดตั้งแล้วออกมาดูพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับก็คือเจ้าที่ชาร์จ USB SAGA นะครับตัวชาร์จ USB SAGA ตัวนี้นะครับเบ้าของเขาเนี่ยเข้ามาเป็นชุดเบ้า นะเพื่อนนะเป็นชุดเบ้าแล้วก็ข้างหลังเขาก็จะมีเกลียวสลักให้เราที่สามารถ คลายแล้วก็ขันน็อตมันเป็นตัวมันเป็นเกลียวนะครับ สามารถที่จะใส่กับตัวเบ้าที่ทางคาวาซากิเขาเตรียมมาให้คือเขาว้าวพื้นที่มาให้แล้วถอดออกมาได้เลยนะครับเมื่อถอดออกมาแล้วเนี่ยเจ้าUSB SAGA ตัวนี้สามารถที่จะวางตำแหน่งนี้ได้อย่าง สวยงามลงตัวเลยทีเดียวดูเนี้ยบเข้ากับตัวรถเลยทีเดียวตัว USB เป็น USB 2 พอร์ตนะเพื่อนนะนี่ฮะ เท่ๆเลย ปึ๊บปิดมีกันน้ำเรียบร้อยอย่างดี ดูมาตรฐานเลยนะครับหรือกรณีบางคนอาจจะไม่อยากติดบริเวณนั้นจะย้ายมาติดบริเวณนี้ตัวนี้เขาจะมี clamp มาให้ด้วยนะครับตัว clamp ตัวนี้ก็เป็น clamp สำหรับเจ้า USB SAGA นั่นแหละ นี่ครับ สำหรับคนที่ถามว่าแล้ว KLR เนี่ยจะติดตั้งที่ยึดโทรศัพท์ได้ไหมมันก็จริงๆแล้วมันก็มีหลายจุดอะนะแต่คันนี้เขาเลือกใช้เป็น round bar แบบนี้ครับ นะครับ round bar ของ Motor Wolf แล้วติดตั้งทีนี้ก็ติดตั้งได้ละเป็นที่ยึดโทรศัพท์ของ Quad Lock นี่ครับ ติดตั้งกันสั่นเรียบร้อยนี่ ก็จะอยู่บริเวณนี้ก็จะไม่เกะกะบริเวณเรือนไมล์นั่นเลยนะ ไล่เรียงลงมาครับ จริงๆแล้วมองไม่เห็นมองเห็นไหม มองเห็นไหมก็แบงค์ มองเห็นไหม แตรเราอยู่ไหนชี้หน่อยชี้เป้าหน่อย อยู่ฝั่งไหน ปึ๊บ ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนโอ้โหซ่อนเนียนมาก <laughs> โอเคซ่อนเนียนมากมองไม่เห็นมอง ด้านไหนด้านไหนโอเคเราติดตั้งแต่เปียเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวได้ฟังเสียงนิดนึง โอเคเราซ่อนเข้าไปบริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกดแตรหน่อยกดแตรหน่อยฟังเสียงหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เปิดไฟด้วยปั๊บนะครับ แล้วก็ horn ครับ นะครับ กดเบาๆถ้าเรากดไล่ มันจะประมาณนี้เลยแตรเปียติดตั้งเรียบร้อย ตัวเสียงของเขานี่ดูสมเหตุสมผลแล้วก็ เหมาะสมกับเขาเรียกฐานะมากๆอันนี้ดูจากด้านหน้านะครับ ไฟเปียดูจากด้านหน้า ก็จะประมาณนี้ หล่อๆแบบนี้ดูเต็มๆแบบนี้เลย Crash Bar คันนี้ลูกค้าเลือกใช้ของ Powermoto นะครับทรงก็จะเป็นทรงที่เรียกว่าขึ้นมาถึงบริเวณด้านบน นะครับแล้วก็มีจุดเชื่อมต่อตรงกลาง ตรงจุดนี้ครับนี่ฮะ รวมไปถึงชุดล่างนะครับจะมีด้วยกัน2ชุดเป็นชุดล่างตามมา นี่ครับที่จะกั้นบริเวณแข้งเครื่องด้านล่าง ก็เป็นของตรงรุ่นนะครับ โอเคแล้วก็ ในส่วนของชุดปี๊บอลูมิเนียมหลังนะครับตัวปี๊บหลังลูกค้าวันนี้นะครับเลือกจัดเป็น Panther ตัว55 ลิตรนะครับขนาดความจุ55 ลิตรเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของระยะนะครับไม่เรียกว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อการเปิดตัวกล่องข้างซึ่งต้องใช้กุญแจ กล่องข้างก็เป็นกล่องข้างที่มาจากศูนย์คาวาซากินะต้องใช้กุญแจไขบริเวณนี้นะครับแต่ท่านเพื่อนอยากจะเปลี่ยนเป็นไซส์65 ลิตรก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเรียกว่าถอดตัวปี๊บบนออกก่อนที่เราจะสามารถที่จะไขกุญแจเปิดปี๊บข้างได้นั่นเองนะครับ ติดตั้งถาดล็อกของ Panther เนี่ยไว้ตรงบริเวณถาดหรือ rack เดิมของคาวาซากิเขาได้เลยก็จะออกมาประมาณนี้ นี่นะครับเดี๋ยวแบงค์ เดี๋ยวเราทำการถอดให้ดูนิดนึงติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยว่าเมื่อเราถอดตัวปี๊บออกมาแล้วเนี่ยตัวถาดก็จะอยู่ลักษณะไหนยังไงนะครับปึ๊บของกุญแจ กุญแจอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อ่ะ โอเคกุญแจอยู่นี้ ตัวปี๊บ55 ลิตรปึ๊บหมุน กดสลักครับ เก็บสลักก่อนนะครับแล้วก็จับปี๊บนะครับดึงถอยหลังแบบตรงๆเลยแบบนี้นี่นะครับตัวถาดอย่างที่บอกนะครับว่าตัวถาดเนี่ย ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มเติมเลยนะครับถ้ากรณีที่เราต้องการให้พื้นที่มันมีพื้นที่นั่งมากแต่สำหรับคันนี้เราทำเป็นพิเศษก็คือเราจำเป็นที่จะต้องเจาะตัว แผ่นเพลทที่มากับตัวรถเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยต้องการให้ตัวปี๊บเนี่ยเข้ามาด้านในนะครับเอาว่าเสมอกับตัวแผ่นเพลทแผ่นเหล็กของ ตัวรถนั่นเองนะครับจุดยึดก็จะยึดประมาณนี้นี่ครับเวลาใส่ก็ไม่มียากเล่นอะไรเลยนะครับ ใส่สลักทั้ง4จุดให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วก็ตบปี๊บไปข้างหน้า ปึ๊บ นะครับอันนี้เข้ายัง ยังเข้าไม่สุด ปึ๊บนี่เข้าแล้วนะครับแล้วก็ดึงสลักให้มาเกี่ยวชุดล็อก นะครับเก็บชุดล็อก นะครับแล้วก็ล็อกจุดสำคัญอย่างที่บอกว่าจุดนี้ต้องล็อกอยู่ตลอดเวลา รีวิวกันท่ามกลางสายฝน สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตนะครับมีตัวปี๊บถาดล็อกเบาะพิงเดี๋ยวเราใส่ราคา crash bar ของ Powermoto ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่โทรศัพท์รวมไปถึงชุดแตรและก็ชุดไฟเปียกนะครับพร้อมค่าบริการค่าติดตั้งนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ว้าว